หัวข้อที่ 4 นะคะ จุดตัดเส้นมัธยฐาน หรือเรียกว่าจุดรวมมวลนะคะ เส้นมัธยฐานคือเส้นตรงที่ลากผ่านจุดกึ่งกลางบนด้านของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ไปยังจุดยอดที่อยู่ตรงข้าม ทำให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั้นถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่ากัน ดังรูปนะคะ ลากจาก ด้าน ของสามเหลี่ยม ไปยังจุดยอดที่อยู่ตรงข้าม จุดตรงกลางที่ทั้ง3ด้านมาเจอกันเรียกว่าจุดรวมมวล คือตรงกลางสีดำตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้า A จุด A x 1 y 1และจุด B x 2 y 2และจุด C x 3 y 3เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยม ABC มี P x y P x y ที่ว่าก็คืออยู่ตรงกลางนี้ค่ะ P จุดนี้นะคะ P x y ตัวนี้นะคะ P x y เป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานแล้ว ถามว่าพิกัดตรงเนี้ยตรง P x y เนี่ย คืออะไร หาได้จากสูตร x เท่ากับ x 1บวก x 2บวก x 3แล้วหารด้วย3ค่ะ ส่วนพิกัด y ก็ได้จาก y 1บวก y 2บวก y 3แล้วหารด้วย3ค่ะ ดังนั้นพิกัด x y ของเราก็จะได้เป็น ตัวนี้ค่ะ พิกัด x y ของเราจะได้เป็น x ของเราเกิดจาก x 1บวก x 2บวก x 3ทั้งหมดหาร3 y ก็เช่นกันค่ะ y 1บวก y 2บวก y 3ทั้งหมดหารด้วย3ค่ะ ก็จะได้จุดพิกัด x y ออกมา ทีนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างสั่งว่าตัวอย่างที่1นะคะ จงหาจุดตัดของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยม ซึ่งมีจุดยอดเป็นดังนี้ ข้อ 1 จุด A 2 3 B 5 7 และ C 8 5 อยากทราบว่าจุดทั้ง3เนี้ยมีจุดตัดของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยมเนี้ยอยู่ที่จุดใด ก็คำนวณเลยค่ะ ค่า x พิกัด x ของเราได้จาก x 1บวก x 2บวก x 3หารด้วย3 x 1ของเราก็คือ2 x 2ของเราก็คือ5 x 3ของเราก็คือ8 2 5 8 บวกกันแล้วหารด้วย3ค่ะ ตามสูตร ได้15หาร3ก็ได้เป็น5ได้ตำแหน่ง x แล้วค่ะ x เป็น5ในขณะที่พิกัด y เกิดจาก y 1ก็คือ 3 บวก y 2คือ 7 บวก y 3คือ 5 รวมกันหารด้วย 3 มันก็ได้เป็น 15 ส่วน 3 หารออกมาเรียบร้อยคำตอบ y ก็เป็น 5 นั่นหมายความว่าจุดตัดของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยมนี้อยู่ที่จุด 5 5 ค่ะ x 5 y 5 ทันไหมคะ ลองมาทำข้อ 2 ข้อ 2 ของเรามีจุด d -2 5 e 8 -3 f -9 11 อยากทราบว่าจุดตัดของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยม คือจุดใด สูตรว่ายังไงคะ ลองทวนสูตรอีกครั้งหนึ่ง สูตรของเราคือ x เท่ากับ x 1บวก x 2บวก x 3ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 3 ถูกต้องค่ะ แทนค่าค่ะ x 1ของเราคือ -2 บวกด้วย x 2ของเราคือ 8 บวกด้วย x 3ของเราคือ -9 ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วย 3 ค่ะ ถูกต้องเลย คำนวณค่ะ -2 บวก 8 บวกด้วย -9 ได้ -3 ถูกต้อง ส่วนด้วยตัวเดิมค่ะ ส่วนด้วย 3 ค่ะ คำตอบได้เป็น -1 ได้แล้วค่ะ x ของเรา ต่อไปหา y ค่ะ y สูตรว่ายังไง y 1บวกกับ y 2บวกกับ y 3ทั้งหมดหารด้วยเท่าไหร่คะ หารด้วย 3 ค่ะ เริ่มแทนค่านะคะ y 1ของเราคือ -5 บวก y 2ของเราคือ -3 บวก y 3ของเราคือ 11 ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ส่วนด้วย 3 ค่ะ คำนวณสิคะ -5 บวก -3 บวก 11 ได้ 3 ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนตัวเดิมคือส่วน 3 ค่ะ ซึ่ง 3 ส่วน 3 มีค่าเท่ากับ 1 ค่ะ เสร็จแล้วสรุปค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้หรือยังพิกัด ได้แล้วค่ะ พิกัด x y ของเราคือ -1 กับ 1 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือจุดรวมมวลของเรา ซึ่งเป็นจุดตัดของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยม ได้ไหมคะ 2 ข้อ ลองดูอีกข้อหนึ่งตัวอย่างถัดไป ไม่ทันยังไงย้อนดูนะลูก ตัวอย่างที่ 2 สามเหลี่ยมรูป 1 มีจุดยอดเป็น -3 กับ 7 -6 กับ -4 แล้วก็ AB ซึ่งอันนี้เป็นจุดยอดของสามเหลี่ยม มีจุดตัดของเส้นมัธยฐานเป็นจุด -3 3 ถามว่าพิกัดของ AB คืออะไรให้หา ทำยังไง ลองคิดดูสิคะ จากสูตรเรารู้ว่าพิกัดที่เป็นจุดรวมมวลของเรา หรือจุดตัดของเส้นมัธยฐานของเราเขาให้มาแล้วใช่ไหม เอาเลยขึ้นต้นเลยนะคะ ใช้สูตร x เท่ากับ x 1บวกกับ x 2บวกกับ x 3ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่นะ ส่วนด้วย 3 อีกอันนึงค่ะ y ของเราจะเท่ากับ y 1บวกด้วย y 2แล้วก็บวกด้วย y 3ทั้งหมดของเราส่วนด้วย 3 เหมือนเดิมถูกต้องค่ะ เริ่มแทนค่านะ ครูรู้ x y แล้ว เพราะว่าพิกัดมัธยฐานของเราก็คือ x y ที่ให้มาก็คือ -3 3 มันคือค่า x กับค่า y ถูกไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x 1 y 1ถูกไหมคะ ตรงนี้จะกลายเป็น x 2 y 2ส่วน ab ของเราก็จะกลายเป็น x 3กับ y 3นะครูเริ่มแทนค่าหา ab แล้วนะ ก็จะได้เป็น x ของเราเป็น -3 เท่ากับ x 1ของเราก็กลายเป็น -3 บวกด้วย x 2ของเราก็คือ -6 ถูกไหมคะ x 3ของเราคือตัวอะไรลูก ตัว a ตัว a ที่เราต้องการหา ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วย 3 เริ่มคำนวณค่ะ ย้าย 3 ตัวส่วนข้างล่างขึ้นไปคูณด้านซ้ายกลายเป็น -9 เท่ากับ -3 รวมกับ -6 ได้ -9 แล้วบวกกับ a เพราะฉะนั้น a ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ ได้แล้วได้ a ละ ส่วนอีกด้านหนึ่งตัว y ของเรา รู้แล้วจากโจทย์ให้มา y มีค่าเป็น 3 y 1แทนค่าค่ะ เป็น 7 บวกด้วย y 2เป็น -4 y 3รู้ไหม y 3เป็น b ค่ะ ตัวที่เราต้องการจะหา ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 3 ค่ะ ย้ายข้างแก้สมการหา b ออกมาค่ะ 3 หารอยู่ข้างล่างย้ายขึ้นไปคูณเป็น 9 7 บวกกับ -4 ได้ 3 บวกกับ b รู้ไหมตกลง b เท่าไหร่ b ได้เป็นเท่าไหร่คะ 6 ค่ะ ถูกต้อง สรุปเราต้องการหา ab ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพิกัด ab ของเราได้พิกัดคือเท่าไหร่คะ 0 กับ 6 ค่ะ ได้แล้วตัวอย่างที่2เรียบร้อย เราได้พิกัดของ AB แล้ว ได้ไหมคะ อันนี้คือเรื่องจุดตัดของเส้นมัธยฐานหรือเรียกว่าจุดรวมมวลค่ะ